Test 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 นะครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ผมช่างเส นะครับ อิสระภาพนะครับคนทำมาหากิน ชื่อช่อง YouTube เนาะ Facebook อิสระภาพนะครับ เบอร์โทรนะครับติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หก นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันเลยนะครับ หรือจะทักมาทางเพจก็ได้นะครับผมทางเพจก็ ช่างเสนะครับอิสระภาพ หน้าไม้ยิงปลานะครับ ทางเพจนะครับ วันนี้ก็จะมา ที่นะนะไม่ค่อยเห็นผมได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่า มีแต่ธุระนะครับมีธุระเยอะนะครับก็เลยได้ได้ทำมั่งไม่ได้ทำมั่งนะครับ นะครับ ได้ทำวันละท้ายนะครับวันละท้ายสองท้ายนะครับได้ทำ นะครับผม ได้ทำวันละท้ายสองท้ายนะครับ ที่แรกนัดลูกค้าส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็น่าจะดูแล้วน่าจะไม่ทันนะสิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะเป็นวัน ที่เจ็ดที่วันที่เจ็ดหรือหรือแปดเจ็ดหรือแปดนะครับครบรอบเดิม นะครับ ก็จะเลทก็จะเลทที่เคยนัดลูกค้าสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะเลทออกไปนะยืดเวลาออกไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ขึ้นรูปใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นรูปใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับแจ้งลูกค้าด้วยนะชุดนี้แล้วก็จะมาแจ้งนะครับพิเศษนะครับลูกค้าที่ ลูกค้าที่อยากได้งานตลาดนะครับงานค่ายนะครับตัวราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แจ้งลูกค้าเลยนะครับตัวราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมเปิด ผมเปิดจองแล้วนะครับเปิดจองแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ของยังสั่งทำอยู่นะครับ ของจะสั่งมาเฉพาะที่ลูกค้า ที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะครับของจะสั่งมาที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะครับ ก็คือโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งนะครับโอนรวมส่งโอน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอยากถ้าอยากดูรูปนะถ้าอยากดูรูปแบบรูปทรงนะครับเป็นทรง กำคอล่องนิ้วนะครับกำคอล่องนิ้วแต่ไม่มีลายล่องนิ้วไม่มีลายล่องนิ้วจะเป็นโค้งเลยนะครับไม่เชิงว่าเป็นกำคอนะครับเป็นกำคอแต่ไม่มีร่องนิ้วนะครับเป็นกำคอ นะครับเป็นรางอลูราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นไม้ยางนานะครับลูกค้าถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็โทรมาจองคิวได้เลยนะครับโทรโทรมาจองได้เลยนะครับของก็น่าผมสั่งไปแล้วน่าจะไม่เกิน อาทิตย์นะครับน่าจะได้นะประมาณนี้อาทิตย์ น่าจะได้ผมว่า นะผมสั่งจองไปแล้วนะครับถ้าลูกค้าอยากได้นะครับก็หมดโปรโมชั่นแค่สิ้นเดือนนี้นะครับ พันห้าร้อย นะครับแจ้งเลยนะครับลูกค้าที่ ที่โทรมาหาผมเยอะนะครับอยากโทรมาช่างครับ ไอตัวพันห้าหมดยังครับตัวพันห้าหมดยังครับก็คือ นะครับรอมันจัดโปรโมชั่นนะครับตัวนี้มันเพิ่งเริ่มจัดโปรโมชั่นนะครับก็คือเขาเปิดรับคิวถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะครับเปิดจองคิวถึงแค่สิ้นเดือนนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็คือออเดอร์ไม่อั้นนะครับออเดอร์ไม่อั้นเลยลูกค้าสั่งมาเลยนะครับว่าอยากได้กี่ท่านกี่กระบอกนะครับไม่ได้จำกัดนะครับแต่จำกัดแค่ว่า สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นก็คือจะเป็นราคาปกตินะครับ นะจะเป็นราคาปกตินะครับ แจ้งลูกค้าเลยนะครับพันห้านะโทรมา หรือถ้าอยากดูรูปแบบนะมันเป็นแบบไหนก็ทักมานะครับทักมาทาง ไลน์ก็ได้ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ถ้าจะทักมาทาง Facebook ก็อิสระเว้นวรรคนิดนึงนะครับอิสระภาพเว้นวรรคหน่อย นะครับแล้วก็ทางเพจก็ช่างเส อิสระภาพหน้าไม้ยิงปลานะครับทางเพจ ก็ทักมาได้หลายช่องทางนะครับผมมีทุกช่องทางนะครับนะ รับประกันนะครับลูกค้าที่สั่งงานกับผมนะครับใช่ที่ลูกค้าที่สั่งงานกับผมคือคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าสั่งงานกับผมคือร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ นะครับมันจะขึ้นอยู่ที่ว่า มันจะช้าหรือเร็วแค่นั้นนะครับมันจะขึ้นอยู่ที่ว่ามันจะช้าหรือเร็วนะครับเรื่องได้ของไม่ได้ของตรงปกไม่ตรงปกก็คือสินค้าตรงปกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมรีวิวลำไหนเป็นของคุณนะครับ นะครับลำนั้นก็คือของคุณนะครับผมนะ นะครับสินค้าตรงปกแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ส่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ครับผมลูกค้าที่บางท่านก็จ่ายมาหมดแล้วแบบนี้นะครับกลัวนะครับกลัวไม่ได้ของไม่ต้องกลัวนะครับได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับแต่มันจะขึ้นอยู่ที่ว่ามันจะช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละนะครับเพราะว่า ผมทำคนเดียวด้วยนะครับปัญหาคือผมทำคนเดียวด้วยนะลูกค้าก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะเพราะว่า ผมทำคนเดียวเนาะมันเป็นงานมือมันเป็นงานมือเนาะงานมืองานละเอียดนะครับ บางทีมันเป็นรอยต่อแบบนี้นะครับรอยเล็กๆน้อยๆผมก็ต้องอุดนะเอาขี้เลื่อยอุดแล้วก็ขัดนะครับให้มันเสมอกันนะครับเสมอกันมันเนียน นะครับ นะลูกค้าก็เข้าใจตรงตามกันตามนี้นะครับ ก็ตัวพันห้าก็เปิดรับตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่เท่าไหร่เนาะ เดือนเดือนสิงหานี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่หกวันนะครับ เปิดรับแค่หกวันนะครับ เปิดรับเฉพาะเดือนสิงหานะลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ นะครับ ลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ทักมาหาผมหรือโทรมาเลยครับ ช่างครับ ผมขอจองหนึ่งกระบอกครับนะครับ ตัวพันห้านี่นะครับ เป็นทรงกำคอนะครับกำคอ เป็นทรงกำคอนะครับ เป็นงานตลาดนะครับ ย้ำว่าเป็นงานตลาดนะครับ ไม่ใช่งานของผมนะ ลูกค้าต้องรู้เรื่องนะครับผมนะ <laughs> นะครับว่ามันเป็นงานตลาดนะครับ ก็คือผมสั่งมาจาก ผมสั่งมาจากโรงงานนะครับ จากค่ายผมนะครับ แบบไหนนะครับ ผมก็ส่งให้ลูกค้าแบบนั้นเลยนะครับผมนะ นะครับ เพราะว่าผมสั่งมามันเป็นงานตลาด ผมสั่งมาแบบไหน ก็สั่งให้ส่งให้ลูกค้าแบบนั้นเลยนะครับนะ โอเคนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับผมนะ สนใจนะครับ ราคาพันห้านะครับ ทักหรือโทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูงานเดือนสิงหาคมครับ ชุดนี้ครับผม ของแต่ละท่านนะครับ ของแต่ละท่านนะครับ นี่งาน ก็เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ เป็นงานของผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอตัวกัดตรงนี้นะครับ ตรงตัวกัดตรงนี้มันหักนะ ยังไม่ได้กัดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะ อย่างสมมุติรอยต่อแบบนี้นะครับ นี่รอยต่อแบบนี้ผมก็ต้องอุดให้มันเนียนนะครับ ให้ไม่ไม่ไม่ให้มันมีช่องนะครับ เนี่ยนะครับ ก่อนก่อนทำจะเป็นแบบนี้ หลังทำจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ลูกค้าที่สั่งมา ชุดนี้ผมก็ทำเป็น ผมทำไว้อยู่ ทำเก็บไว้ในร้านก็จะมีรางอลูมิเนียมอยู่ สองสามกระบอกนี่แหละครับ ทำไว้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้พี่เขาส่งไม้มา ตัวนี้เป็นของพี่ ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับ ส่งไม้มา ตัวนี้เป็นไม้มงคลเลยนะครับ นี่ไม้มงคลนะครับ ตัวนี้ พี่เขาส่งมาให้ทำ แล้วก็ราง แล้วก็กำคอแนบแก้มนี้เป็นของคุณพี่นะครับ เป็นกำคอแนบแก้ม ไม่แน่ใจของคุณอะไรผมจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ของพี่ยิ่งยิ่งนะครับ นี่ ที่ลายผมนะครับ นะครับงานก็ยังเหลือไม่เยอะครับเพราะว่าผมขึ้นท้ายไว้ นะครับผมขัดได้หลายกระบอกแล้วครับ นะครับที่ผม ไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆนะๆดูเพราะว่างานก็ ยัง ไม่ทันเสร็จนะครับยังไม่ทันเสร็จ นะครับเพิ่งจะได้ประมาณ นะครับนี่ก็น่าจะขัดอีกประมาณสักสองวันนะครับน่าจะพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนะครับน่าจะเสร็จ แล้วก็จะเซาะร่องใส่รางนะครับทีนี้ถ้าขัดท้ายเสร็จก็มันก็ไปไวครับทีนี้นะ มันก็ไปไวนะครับผมนะ ก็ไปไวเลย แล้วก็เป็นไม้สักนะครับที่ลูกค้าสั่งเป็นมือสอด แอล สาม เนี่ยตรงนี้ไอตัวตัวดอกกัดนะครับตัวดอกกัดนี่มันหักนะครับผมยังไม่ได้กัดนะครับนี่ ผมเอาไว้อยู่นะผมต้องกัดนะครับกัดเก็บรายละเอียดอยู่นี้เป็นมือสอดไม้สักลายสวยครับ แอล สาม ครับตัวนี้จับขวานะครับดูลายไม้ ดูลายไม้โคตรโหดเลยครับ นี่ ไม้สักนะครับ แล้วก็อีกอันนะครับไม้สักสองท้ายนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องลายนะครับดูนะครับลายจัดจ้านทุกอันเนี่ย แล้วก็ลำนี้เป็นของคุณพี่สันนะครับนี่ที่สั่งเป็นท้ายดิบ รางดิบ ท้ายราง นะครับนี่ติดกระพี้หน่อยครับจะ ตัวนี้ติดกระพี้หน่อยจะเป็นรอย มอดเจาะหน่อยนิดนึงตรงนี้นิดนึง แล้วก็ตัวนี้เป็นของช่างตุนะครับที่สั่งมาเป็นไอคอมเนี่ยนี่ครับช่างตุ สั่งท้ายเปล่ามานานแล้วนะครับนี่ เป็นไอคอมไม้กระพี้เขาควายนะครับตัวนี้นี่ครับ เป็นไอคอมนะครับนี่ช่างตุไม้กระพี้เขาควายโคตรโหดเลยครับจับซ้ายขวา นะครับ แล้วก็เป็นทรง มือสอด มือสอดประดู่ครับนี่ มือสอดประดู่ นะครับตัวนี้จับซ้ายขวาก็เป็นมือสอดปกติจับซ้ายขวา นะครับจะไปเป็นประมาณนี้ นะครับจับซ้ายขวา แล้วก็จะมีชิงชันนะครับชิงชันตัวนี้เป็นของพี่ลำนี้เป็นของพี่อ๋อม นะครับคนอยู่สกลด้วยกันนี่แหละแต่ตัวนี้พี่เขาเพราะว่าผมขึ้นรูปไปแล้วนะครับตัวนี้ ผมขึ้นรูปไว้แล้วนะครับแต่พอดีพี่เขามาสั่งแล้วแกพี่เขาอยากได้ไม้ชิงชันนะครับผมก็ตัดขึ้นรูปไว้แล้วนะครับแต่ นะครับผมจะตัด ปกติผมตัดแค่นี้นะครับแล้วก็ต่อท้ายแล้วก็เป็นท้ายตรงนี้เนาะ แต่พอดีพี่แกเป็นคนตัวสูงนะครับตัวสูงแขนยาวแบบนี้เนาะ พี่แกอยากได้ท้ายยาวๆนะครับพี่แกอยากได้ท้ายยาวๆแล้วให้ผมต่อออกสิบเซนนะครับ ต่อท้ายออกสิบเซนผมก็เลยต้องต่อแบบเนี้ย นะครับต่อออกสิบเซนพี่เขาได้อยากท้ายอยากได้ท้ายยาวๆหน่อย ครับสวยงาม ตัวนี้เป็นชิงชันนะครับนี่ แล้วก็ลำนี้เป็นของพี่สุรกิจนี่ครับจะเป็นปกติผมจะต่อแบบนี้นี่ของแบบของพี่สุรกิจเนี่ยครับนี่ เป็นชิงชันเหมือนกันครับตัวนี้นี่ เป็นไม้ชิงชันนะครับ แอล สาม นะครับ เป็นมือสอดปกตินะครับที่ลูกค้าสั่งมา ลายนะครับนี่ครับ เป็นประดู่ส้มนะครับตัวนี้มันจะนะนะดูตอนที่ยังไม่ลงสีจะออกขาวๆหน่อยเนาะถ้าโดนน้ำมันจะเป็นสีส้มเลยนะนะครับถ้าโดนน้ำโดนแลกเกอร์เข้าไปนะดูลายนะครับ แล้วก็จะเป็นกำคอไม้สักตัวนี้เป็นพีของพี่ตระกูลนะการ แล้วก็ตัวนี้เป็นของพี่อะไรเนาะที่สั่งมาพี่ พี่พีมพีมหรือเปล่าวะเพราะว่ามันพี่ ผมไม่แน่ใจตัวนี้นะครับนี่ แกได้กำคอประดู่บ้านๆหน่อยนะครับนี่ จัดให้แบบพิเศษหน่อย นะกำคอประดู่บ้านๆนะครับติดจุพี ดูลายแค่ลายนี้ก็กินขาดแล้วนะครับไม่ต้องห่วง พี่แกพี่แกรอชมคลิปอยู่นะครับ นี่ครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ แค่ลายนี้ก็แค่ลายเฉยๆนะพันห้าแล้วผมว่าเนี่ย <laughs> นะครับนะแค่ลายนี่ก็พันห้าแล้วมั้งนะครับ นะครับแต่นี่คิดราคาแต่นี่ก็คิดราคาปกติ นะครับ แล้วก็เป็นผายิงหนูลำนี้ของเป็นของคุณพี่ ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้จำชื่อไม่ได้ตัวนี้เป็นประดู่ข้างเลยนะครับตัวนี้ ประดู่ข้างนี่คือนานๆที่จะเจอทีนะครับแล้วก็ ประดู่ข้างนี้มันจะออกคล้ายๆชิงชันมันจะเหมือนชิงชันนะครับสีจะ ดำๆม่วงๆเข้มๆนะครับจะสีเหมือน คล้ายๆไม้มงคลนะครับเหมือนไม้เหมือนไม้พยุงนะครับนะ สีมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะนี่เป็นชิงชัน ชิงเออเป็นประดู่ข้าง นะเป็นประดู่ข้างแถวบ้านนะครับ แล้วก็ให้ดูเนี่ยเป็นไม้มงคลพยุงนะครับเนี่ย ให้ดูชิงชันเอ ประดู่ข้างอันนี้ประดู่ข้าง อันนี้ประดู่ข้างนะครับทางล่างประดู่ข้างอันนี้พยุงนะครับเป็นไงครับลาย นะครับมันออกคล้ายๆกันเลยนะครับประดู่ข้างแต่ว่ามันหายากนะครับมันหายากถ้าลูกค้าสั่งก็คือ ไม่ได้รับปากนะครับประดู่นะคือก็นะครับประดู่ข้างจะไม่ได้รับปากนะครับเพราะว่า มันหาไม่มันหาไม่ได้นะครับมันหาไม่ค่อยได้ นานๆจะเจอมาทีนะครับแล้วก็บางนะครับก็ทำได้แค่ผายิงหนูแบบเนี้ย นะอีกฝั่งก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นผายิงหนูนะครับพี่เขาสั่ง นะครับ ก็น่าจะอีกสองวันนะครับ กำคอประดู่บ้านๆ นะครับ ทำเสร็จออกจากทำเสร็จก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับตอนเสร็จนะกำคอ ตอนยังไม่เสร็จล่ะมันเป็นแบบไหนนี่มันตอนยังไม่เสร็จมันก็ขี้เหร่แบบนี้แหละนะครับนะ พอตอนพอตอนทำเสร็จปุ๊บแปลงร่างแล้วนี่ เป็นไง นะครับงาม นะครับนะ น่าจะว่างเนี่ยครับผม สองสามลำเนี่ยมีกำคอนี่แล้วก็ร่องนิ้วเนี่ยนะครับ แล้วก็หลังอานกำคอหลังอานเพราะว่าผมจะทำไว้ในร้านนะครับก็ลูกค้าท่านแต่เป็นรางอลูนะครับลืมแจ้งนะครับเป็นรางอลูมีเนียมนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ด่วนก็จัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆนะนะ ตัวราคาพันห้านะครับ นะครับทักมาได้เลยนะครับทักมาหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็มีของพี่อำนาจนะครับเป็นไม้มะลิดนะครับอีกท้ายหนึ่งนะครับไม้ไม้ ไม้มันมาแล้วนะครับไม้มันมาแล้วแต่ว่าไม้มันมันบางไม้มันบางนะครับผมก็เลยตีกลับตีไม้กลับไปนะครับ แล้วเขาเพิ่งส่งไม้ตัวใหม่มาน่าจะถึงวันพรุ่งนี้ครับของพี่อำนาจเป็นไม้มะลิดเดี๋ยวผม ขึ้นรูปตัดอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับที่ที่พี่อำนาจสั่งเป็นไม้มะลิดนะครับ นะของพี่นะ ลูกค้าที่ ลูกค้าที่สนใจนะครับตัวพันห้านะย้ำตัวพันห้าก่อนเลยนะครับนะ เพราะว่าลูกค้า ลูกค้าโทรมาหาผมนะครับ บางท่านนะครับผมยังนอนกับเมียอยู่เลยนะครับตีหนึ่งนะครับพี่ๆนะนะโอ้โห <laughs> นะครับ นะครับทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มนี้ยังโอเคอยู่นะครับ นะครับสามทุ่มสี่ทุ่มนี้ยังโอเคอยู่นะครับผมก็บางทีบางวันก็นอนประมาณ สามทุ่มกว่านะครับสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะครับก็ โทรมาผมก็ยังรับสายได้อยู่นะเวลานี้แต่บางท่านโทรมาตีหนึ่งนะครับโอ้ผมปวดกระบาลเลยนะครับกำลังหลับๆอยู่ นะครับกำลังหลับๆอยู่ นะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดเลย <laughs> นะครับ เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับ ลูกค้าโทรมาตีหนึ่งผมก็ต้องรับนะครับลูกค้าโทรมานะครับไม่ไม่งั้นมันก็ ลูกค้าก็โทรอยู่นั่นนะครับ นะครับโทรมาถามราคานะครับก็คือ นะครับเดือนนี้เปิดรับแล้วนะพันห้านะ นะครับลูกค้าที่รออยู่ผมบอกไอ้ตัวที่พันห้าให้ลูกค้าติดตามไว้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ติดตามไว้ ดูคลิปดูคลิปตลอดก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ นะครับผมก็จองคิวได้เลยนะครับจอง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 ไว้ได้เลยนะครับ สินค้าเข้ามาปุ๊บนะครับ ผมก็จะ รีวิวปุ๊บรีวิวให้ชมแล้วก็ แจ้งลูกค้าแล้วก็ส่งสินค้าให้ทันทีนะครับ ส่งให้ด่วนทุกกระบอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ บางทีใกล้ๆนะก็น่าจะวันสองวันถึงนะครับ ถ้าอยู่แถวกรุงเทพก็สามวันปกตินะครับ นอกจากเกิดเหตุนะครับ บางทีอาจจะติดขัดอะไรสักอย่างนะครับ มันถึงจะเลยสามวันนะครับ นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่ๆนะนะนะครับนะ ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ถ้าลงคลิปอีกทีก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชมอีกทีนึงนะครับ ก็จะมีรางอลูมิเนียมตัวใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะอัพ คลิปให้ให้พี่ๆนะนะได้ชมนะครับคลิปรางตัวใหม่ นะครับเป็นรางอลูมิเนียมตัวใหม่นะครับ ของช่างวิษณุ นะครับ รางตัวเดียวนี้สามารถจับ red dot ในตัวได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม นะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ